อันนี้ขาหลัง เนื้อเสือก็มี
สวัสดีเอฟ
เนื้อเสือก็ยัง
ซีทุกคนครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มา มาเบิ่งเขียงเนี่ยครับโอ้
เนื้อเสือก็มี
ราคานี่เลยเนื้องามๆ
เอา ดูเบิ่งให้
เอาลองลองเอามาคนมาดูดิ
<laughs>
เอามาอยู่ใส่
แม่ค้าขายทุกมือป่ะครับเนี่ย
ขายทุกมื้อค่ะ
บ่ขายอยู่นี่ประจำเลยมั้งครับเนี่ย
แมนค่ะ
ขออนุญาตแม่ค้าถ่ายคลิป
<laughs>
ไปลงในเพจนะครับผม
หยุดวันเดียว หยุดแต่วันที่สิบหกค่ะ
อ๋ออยู่ตะวันรวยตัวเนี่ย
<laughs>
เราจะโลละ
สองเอาไปซอยจั่วเออนั่นแหละที่แม่ค้า
ตัว
นี่เนาะ
อันนี้งามๆนะเอางามคือยังแม่ค้านะครับ
งาม
<laughs>
อันนี้เนื้อยังมันวะ
เนื้อขาหมดเลยพ่อค่ะ
ถึงสองโลไป
ยังไม่ถึง พออันนี้ใส่น้ำปะ
บอสพอพอก็เอาเนี่ย
ไม่ถึงไม่ถึง เครื่องในบ่ค่ะพอเอาเครื่องในใส่น้ำบ่
เอาครับ
ถึงไป
ยังไม่ถึงเลยเดี๋ยวหนูสิไปเด็ดตัดอันนี้ลงให้เดี๋ยวตัดนี้ลงก่อนดีกว่า
ยัง ยัง
เอามันไปอยู่ใส่หนูห้างต่อเนาะ
<laughs>
บินไปบินมาอยู่มั้ย
ทางต่อมาหลายดีกว่า
โอ้ตับหวานอยู่พี่ตัวเนี่ยต้องใส่ตู้ไว้ป่ะครับ
แมนค่ะ
ผึ้งผึ้งมันหลายเนาะผึ้งผึ้งตอมหลาย
เนี่ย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 มันไปอยู่ใส่หลังคือบ่ตามมันเนี่ยฮะเอาเนื้อมาให้มันกินยักนิดหน่อย
ตัวต่อ
มันจะได้บินไปตามมากับผู้น้องในสาวเจสาวเจมานี่ดิสวัสดีค่ะ
ทีหลังกับเบิ้งตัว
เอฟ ซี ก่อนโอ้สวัสดี เอฟ ซี หน่อยดิบอก เอฟ ซี มาอุดหนุนแม่ค้าไหนไหนแม่ค้าพิกัดขายอยู่ไทยก่อนเนี่ยอ๋อทางโค้งเขาก้อนที่ฮอดอำเภอนาโพนะครับ
คอสะพานบอกเลย
คอสะพาน
คอสะพานง่ายง่าย
ที่เอามาจากอย่างที่ตลาด
จ้ะ
ใกล้เบิดแล้วดิวครับเนี่ยเดี๋ยวท่านนี้บ่
เหลือแค่นี้ค่ะ
ป้าดอย่ามามาทันหน่อยเนาะ
ระวังงานหัวเด้อล่ะ
<laughs>
อืมบ่ถึงดอกเตี้ยอยู่
ระวังหัว <laughs> บ่ถึงดอกติ
แม่นครับแต่เกณฑ์ทหารเขายังเบาเนาะเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ <laughs> มากินอาหารบ่ค่ะเมื่อวาน
<laughs> แม่นครับนั่นแหละ
ตอนแรกผู้ดีเดี๋ยววะ
อืม
อันนี้บ่พ่อ
อืม
ว่าที่สมัครเขาก็บ่เอา
<laughs>
เขาไล่หนีแต่เช้าพุ่นเนาะเสียดายเด้
บ่ได้อยู่เบิดมื้อคือหมู่เขาซ้ำติ
เอออ๋อแม่ค้าเพิ่นนี่ออกอย่างดีอย่างงามพุ่นเนาะครับ
แต่งออกให้นำ
อืมแต่งออก
เจ้าท่านอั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 นพ่อใหญ่เอานี่สองโลเลยเขาทาบ่
อันนี้เลยเนาะ
เมน
ได้เลยค่ะ
เออ
เขาเอิ้นอิหยังเกาะเนื้อขาติ
ทีเดียวเลยเนาะดำ
แมนค่ะ นี่เป็นเนื้อขาค่ะ
เออโอเค
อันนี้เนื้อขาหลัง
อืม บาย
แม่น ได้ก้อนหนึ่งไปเลย
อืม
<laughs>
พลอยๆเอานี่จะก้อนกันเลยตัวเนี่ยพอเนี่ย พลอยๆเนี่ยมันอ่อนๆเนี่ยมันมา เนี่ย
เนี่ยอันนี้ก็เนื้อขาคือกัน
เออครับ
เอาใส่กันได้ค่ะบ่เป็นหยัง
อืม ใส่รส ซอยจูเนาะพี่ยังแซ่บปื๊ดเบิ่งเนี่ยเนี่ยอ่อนๆใหม่ๆ
เขามาส่งที่ร้าน
แม่นค่ะ
ว่ามันรถเก๋งอยู่ของไปเอา
บ่ค่ะ <laughs> เพิ่นเอามาส่งตอนเช้า
ขายมือละโตโอ้ตับ
อันจักบาทเนี่ย
สิบบาทค่ะพ่อ
เผ็ดไหม
เผ็ด
เออถ้าเผ็ดเอา ถ้าไม่
<laughs>
<laughs> ถ้าบ่เผ็ดบ่เอาเงิน
เออถ้าไม่เผ็ด
อันนี้นะคะเนาะ อันนี้บ่หรือว่าเอาเรือเอาก้อนนี้
เอานี่ก็ได้ครับ
เอาเออคนคนบางๆให้เนี่ย
อันนี้เนาะก้อนนี้เนาะ
เนี่ย
คนบางๆ
อันนั้นบางนี้เนาะพ่อเนาะ
เออไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่
อืม
มีไส้อ่อนแถมให้เอาไปน้ำบ่พ่อ
เอาเอาครับ เอาเบิด
เอาเบิด
<laughs> แม่ค้าใจดีครับแถมแถมมา
<laughs> แถมค่ะแถม
อุดหนุน มาอุดหนุนได้นะครับอำเภอนาโพบ้านเฮานี่แหละ อืม ไส้อ่อนแถม
อันนี้เพียต้มแล้วเด้อค่ะพ่อ
เอามาให้ปูเนี่ย ให้ปูอ่า
ใช่เด้อ
เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผม ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแม่ค้านะผมถ้ามาเที่ยวบ้านสงกรานต์เนาะปีใหม่ขายทุกเมื่อ
ขายทุกวัน
เมื่อวานแต่ย้ำไหนก็มาอุดหนุนได้
มาทุกวัน
ยกเว้นวันที่สิบหกแม่ค้าจะหยุดนะครับผม
<laughs> พอได้แล้ว
เพราะว่า
วันที่หกเลย
เพราะว่าจะไปลุ้นจับฉลาก <laughs> กองฉลากครับผม ขายดีใกล้เบิร์ดแล้วเนี่ย เปิดตั้งแต่ตีไหนก็ครับเนี่ย
เปิดตีห้าค่ะ
เปิดตั้งแต่ตีห้าโอ้อันนี้ หกโมงยังไม่เจ็ดโมงเลย ใกล้จะหมดแล้ว เหลือขาเดียวเกือบมาซานี่เบิด ผู้
ตอนนี้ห้าสองศูนย์สองสามสี่
ผู้น้องจัดไปสองโล พูด
ขอบคุณ
ละได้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 เคลียร์ขี้พ้นไว้จังหน่อยบ่
อันไหน
อันที่ปันนั้น
บัวค่ะพ่อแม่นเพราะว่าส่วนมากเพิ่นเฮ็ดอันนี้มาแต่เดี๋ยวนี้มื้อนี้บ่มีมาเพียเพียตองนี่ปกติสิมีเพียตองมานำ
เขาต้ม
มื้อนี้ได้แต่เพียต้ม
อ๋อ
วันนี้ได้แต่เพียต้ม
เรียบร้อย
<laughs>
อุ้ยน้องยกขึ้นบ้างพ่อ สองโล
ของแซ่บๆ
ไปซอยจุเขากันนี่เดี๋ยวลูกค้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวรอเบิ่งก่อน มาอุดหนุนได้นะผม เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องแฟนเพจบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับ
คุณแม่เอาได้ค่ะ
อืม ไปจั่งใด
มีแต่เนื้องามๆแม่ฟ้าวเอาเด้อเบิดก่อนเนี่ย
<laughs>
เนื้อขา
คือวันที่สิบหก
ซี่โครงเบิดเด้ค่ะแม่มื้อนี้เหลือแต่สันคอจ้ะ
น่องลายโลละเท่าใดครับเนี่ย
สองร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อน่องลายก็มีเนาะเอาไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนเนาะแซ่บ
แม่อะไรคะเนื้อลาบไหม
จะเอาเนื้อลาบ
เนื้อลาบแม่นบ่
เนื้อเสียโลเท่าใด
ร้อยห้าสิบค่ะ
ตากแดด
เอาไปตากแดดค่ะแม่
แต่เหนียวไหม
ช่วงนี้มีออเดอร์พวกเนื้อตากแดดหลายเด้เนื้อหนูบ่ค่อยได้มา
เดี๋ยว
แม่นค่ะทางอั่นสองห้องเพิ่นมีออเดอร์เนื้อตากแดดหลาย
เออ
เนื้อแดดเดียวโลละเท่าใดก็
ถ้าเกิดเอาไปเฮ็ดเนื้อแดดเดียวโลร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
แต่ก็แล้วแต่ผู้มัก
ครับครับ
ถ้าเกิดติดมันก็จะเป็นสองร้อยพวกเนื้อสันคอค่ะ
อ๋ออ๋อครับ
แล้วแต่คนชอบเลย
แต่งดีแต่งงามเนาะเนี่ยแต่งออกเบิดเลยครับ
อืมแม่เอาเท่าไหร่คะเอาเท่าไหร่
อืม เอาจักโลแม่ผมได้แล้วเด้
แม่เอาเนื้อลาบจักครึ่งโล
ครึ่งโลเครื่องในน้ำได้ไหมเนาะ
เอาอันนี้ให้แม่นำโลนึง
ไอ้แมวก่อนนี้เลยปะ
ได้ได้
ครึ่งโล
อันถุงๆนี่มันหยัง
อันนี้เป็นเนื้อเสือค่ะเพราะเพิ่นสั่งไว้ค่ะแม่
เนื้อเสือ
อ๋อ
เนื้อเสือ
อ๋อสำหรับ
เนื้อเสือเนื้อเผาสองโลเพิ่นสั่งไว้
อื มมีส่ำนี้แม่นบ่เอาเอามาบ่หลายแม่นบ่ครับเนื้อเสือเนี่ย
แม่นค่ะ นี่ก็สิเหลืออันตัวนี้ ตัวนี้น้ำ
อ๋อครับนี่ผู้ใดแขวดีๆเนาะไปเฮ็ดเสือเบิร์นเนื้อลาบครึ่งโลก็เนื้อเศษอีกโลหนึ่งติแม่เอาไป
<laughs>
อืม
ตากแดด
มันมีแดดบ่ล่ะฮะ
ไม่มีอยู่
มีแดด เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีแดด <laughs>
ครับ เดี๋ยวก็มีแดดอืม
นี่ อยู่บ้านเอาแนวไปตากจะมีแนวแดด
อันนี้เนื้อตากแดดเนื้อสี
เนื้อเศษไปซอยอีก
เท่าไหร่
สองแปดศูนย์ค่ะแม่